สวัสดีค่ะทุกคนล่าสุดเลยจาก BABYMONSTER เนี่ยน้องๆทั้ง เจ็ด คนได้ไปออกรายการ M Countdown เพื่อโปรโมทเพลง FOREVER เพลงนี้เนี่ยเป็น DigitalSingle ก็คือเป็นเพลงเดี่ยวไม่ได้ทำเป็นอัลบั้มค่ะ โดย วาย จี เนี่ยได้โปรโมทเพลงนี้ก่อนที่จะปล่อยออกมาว่าเป็นเพลงที่เราจะไม่เคยฟังแนวนี้จาก BAEMON มาก่อนเลย แล้วก็เนื่องจากเป็นการต้อนรับฤดูร้อนของเกาหลีนะคะ วาย จี ก็เลยบอกว่าเพลงนี้เป็น Summer Song ด้วย ซึ่งก็ถือว่าตรงกับที่ วาย จี โปรโมทมาเลยนะคะ เพราะ FOREVER เนี่ยเป็นเพลงที่สดใสแล้วก็มีชีวิตชีวามาก อย่างที่ไปออก M Countdown วันนี้เนี่ยก็คือดีสุดๆเลยทุกคนสวยมาก ปังหมดเลยนะคะ โดยเฉพาะท่อนที่มีคนพูดถึงเยอะมากที่สุดก็คือท่อนที่ชิกิต้าเต้นแล้วก็อาสาแรปไปด้วย นอกจากนั้นแล้วเพลงก็ไม่ได้โชว์แค่ร้องอย่างเดียวนะคะ ด้านแรปด้านเต้นเนี่ยก็คือมาหมด แต่โดยรวมอาจจะไม่ได้เต้นแรงเท่ากับเพลงอื่น เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเน้นสไตล์ลูกคุณหนูไว้สดใสมีชีวิตชีวามากกว่า เพราะถ้าเทียบกับพวก Sheesh แล้วก็ Batter Up อันนั้นก็คือแรงกว่านี้อีกนะคะ และเอาจริงๆถ้าเกิดเอามาไล่ดูเพลงแต่เดบิวต์ของ BAEMON ยันตอนนี้เนี่ยจะถือว่าไม่มีเพลงไหนเหมือนกันสักเพลงเลยนะ อย่างเพลง Batter Up ซึ่งเป็นเพลงแรกเนี่ยก็จะเป็นสายฮิปฮอปมาเลยเท่ๆ เป็นนักกีฬาสาวเลย เพลงที่สองคือ Stuck in the Middle อันนี้ก็จะตัดกันสุดขั้วเลยเป็นแนวหวานหวานโรแมนติกซึ้งๆ เพลงต่อไปคือ Sheesh นะคะ เพลงนี้คือดุดันเปรี้ยวๆ เป็นสาวเท่ต้อนรับการกลับมาของน้องอาฮยอนนั่นเอง เพลงที่สี่คือเพลง Like That ซึ่งเพลงนี้ก็จะคนละแนวกับ Sheesh เลยคือฟังสบายๆ เน้นเสียงเพราะเน้นแรปเรื่อยๆ เปื่อยๆ คือฟังได้เรื่อยๆ และเพลงสุดท้ายก็คือ FOREVER ซึ่งจะเป็นแนวสดใสดีดาดีดา ใครที่บอกว่า BAEMON ทำเพลงไม่หลายแนวนะคะ ก็ขอให้ฟังไปครบหมดทุกเพลงนะ เพราะว่ามีหลายอารมณ์มากจริงๆ ซึ่งเพลงดีอย่างนี้ก็ต้องได้เข้าชาร์ตแล้วนะคะ ตอนนี้ BAEMON ได้เข้าชาร์ต Billboard World Digital Song Sale แล้ว เพลง FOREVER เนี่ยอยู่ลำดับที่ เจ็ด นะคะ เป็นเพลงต่อจาก Batter Up เลยของวงที่ทำได้ และ BAEMON เองก็เป็นวงแรกของ Generation ที่ ห้า ของ K-pop นะคะ ที่มีเพลงมากกว่า หนึ่ง เพลงที่เข้าชาร์ต นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่า BABYMONSTER จะปล่อยอัลบั้มเต็มในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมปีนี้ด้วยค่ะ และน้องๆก็จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวของวงตัวเองในปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นแค่ข่าวลือแล้วก็การคาดเดาเนาะทุกคน เอาเป็นว่าก่อนจะจบคลิปไปเนี่ยก็มีข่าวดีจะบอกนะคะ ก็คือน้องๆ BAEMON จะไปออกรายการวิทยุแล้ว ซึ่งรายการวิทยุอันนี้ก็คือพักโซฮยอน Love Game นะคะ เป็นรายการวิทยุที่ไอดอลหลายคนเคยไปออกมาแล้ว สามารถรับชมได้ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่รายการเดียว เพราะ BAEMON จะไปออกรายการ Silence of Idol ด้วย รายการนี้เนี่ยคนเกาหลีเขาก็ชอบกันอยู่นะคะ เพราะจะเป็นรายการที่ไอดอลเนี่ยเต้นแล้วพอมีผู้คุมเข้ามาก็ต้องรีบไปนอน ก็จะถือว่าเป็นรายการวาไรตี้ตลกก็ได้นะคะ เราอาจจะได้เห็นโมเมนต์ตลกๆของน้อง BAEMON สามารถรับชมได้ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมทาง YouTube เลยค่ะ โอเค งั้นสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไปก่อน ฝาก Like Subscribe ช่อง BewBamTV นะคะ ขอบคุณค่ะ